เจ้าซอมบี้หรือฮึ จะมาทำเป็นเป๊ปซี่ไปหน่อยเออเดี๋ยวจะได้ชิมรสชาติของถุงเท้าเน่าเอาไปแดกซะพอหนุ่ม อืมเป็นไงล่ะจำแล้วฟังเอาไว้เอ้ยจำแล้วฟังเอาไว้ในหัวนะเว้ยว่าอย่ามาซ่าดูพื้นที่ที่ข้าระเบิดไปสิมันช่างใหญ่ยิ่งกว่ารูตูดนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันช่างใหญ่อะไรขนาดนี้เป็นไงล่ะเห็นฝีมือของข้าหรือยังพ่อหนุ่มใจกล้า
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tung tang tung
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabung,
tung tang tung tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
ampunilah.
เอาแล้วก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอ้ยอัดคลิปทีไรนี่ฝนตกตลอดเลยนะอืมมันไม่ได้เกะวันนี้เราจะมีแอดออนที่มีชื่อว่าเออมันชื่ออะไรนะดาบคาตานะอะไรสักอย่างผม มันน่าจะมาจากหนังเรื่อง Demon Slayer ใช่ไหมเออหนังนี้แต่ผมยังไม่ดูนะมันไม่ใช่หนังสิอนิเมะนะครับผม ผมยังไม่ได้ดูนะผมแล้วก็ไม่คิดแล้วก็ไม่คิดจะดูด้วยเราเล่นเราเล่นไม่มีเวลาว่างให้ดูหรอกเออโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าความสามารถมันมีอะไรบ้างครับผม อันนี้คืออยู่ดีมันก็ดาวตกมาจากไหนก็ไม่รู้ครับผม <laughs> ผมถือดาบปุ๊บแม่งบังระเบิดหมดอะ ดอลล่าร์งงอะดอลล่าร์งงโอเคเรามาดูกันดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างโอ้โห skeleton นี่แม่งอาบน้ำอย่างชินเลย อย่างชินเลย อ้าวแม่งไปไม่ได้วะเอ้าปื้มเป็นไงล่ะอืมอย่ามาอาบน้ำแถวนี้เข้าใจไหม แกก็ด้วยเจ้าแกะ นี่เป็นไงล่ะเท่ไหมคนดู โคตรเท่เลยดอลลาร์ถูกใจไม่ใช่ละ โอเคผมเสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยครับผมคือผมเป็นไข้นะผมยังไม่หายเนี่ยโอ้ติดโควิดบนี่ โอ้ย โอเค ตับที่มีนะผมก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมขอทิ้งก่อนนะผมเอ้ย กระบองไม่ใช่กระบองดิเออ กระบองข้าวหลามคนดู ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเป็นของเออมันชื่ออะไรนะ ตัวที่มันคาบอะ ผมก็ไม่รู้นะผมขอโทษด้วยนะครับผมคือยังไม่เคยดูนะเดี๋ยวเราพิมพ์ว่าฟังก์ชันนะผม all แล้วก็นิ เตรินโตผมไม่แน่ใจว่าภาษาอะไรนะผมผมว่าน่าจะภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนี่นี่ผมแน่ใจว่ามันต้องมาจาก Demon Slayer แน่นอนครับผมเออโอเคออนนี้ก็ออนเก่านะมามาได้เก้าเดือนแล้วผมเพิ่งมาสังเกตเห็น โอเคอันแรกนะผมเป็นส่วนของ มิสูครับผมมิสูทู กดลองตีธรรมดาอุ้ย โคตรแรง โอเคถ้าถ้าดูดีๆนะผมมันเราจะเห็นเห็นหน้าผมนี่มันจะเห็นหลอดเลือดด้วยนะครับผมนี่เห็นไหม มันมีหลอดเลือดด้วยคนดู นี่อุ้ยโคตรถึกอะ่ะ มันว่าจะทำให้มันถึกขึ้นหรือเปล่าผมลองดูกับ diamond เอ้ยไม่ใช่ diamond ดิ diamond sword ธรรมดาผม เออ ออกมาซะ เอาเอา diamond แรงว่ะ โอเคแต่ความสามารถนี้มันอาจจะพิเศษหน่อยวันนี้มันคือมันไม่มีความมันไม่มีความสามารถอะไรเลยครับผมถ้าเรากดนั่งครับผม ปาบ เฮ้ยร้ายกาจคืออะไรอะ เฮ้ยมีอะไรเขาฟ้าๆออกมาด้วยอะเป็นคลื่นธรณีพิบกพิบัก อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับผมขอโทษด้วยละกันที่ผมไม่รู้นะครับผม คือผมไม่เคยดู Demon Slayer นะครับผมขอเสื้อเจ้าหมูขอโทษด้วยนี่ ไปเกิดโลกใหม่นะ นี่เป็นไงโคตรโหดอะคุณดูแบบวิ่งเร็วขึ้นมาในพริบตา เอาโอเคหายละโอเคดาบต่อไปผมเป็นดาบส่วนของดาบไปเนี่ยเออเคดะ ดาบนี้ก็เบากว่า Demon นะผมแต่ถ้าแต่ถ้า เอาพิกแมนหายไปไหนวะแต่ถ้าเรานั่งล่ะ ฟับ night vision เหรอแล้วก็วิ่งเร็วไม่มีอะไรพิเศษนะผม หรือว่ามันมีอะไรหล่นทับหัวมา เอ้า ไม่มีอะไรเลย เหมือน teleport นะคุณดู อ๋อ teleport ว่ะมันก็ teleport นี่ว่ะฟึบนี่ร้ายกาจ แต่ teleport ถอยหลังนะคุณดูนะ เอาดูดิ teleport ถอยหลัง what เฮ้ย มัน teleport มั่วปะเนี่ย นี่ก็งงเลยนะผมโอเคส่วนผสมดาบที่มีชื่อว่าคามิครับผมคามิมา โอ้โห ว้าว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  อุ้ยแค่นี้ก็ได้ครับโทรศัพท์ผมจะไปเออจะจะขึ้นสวรรค์แล้วผมโทรศัพท์ผมเนี่ยอืม มาสิ อ่ะงงดิไม่มีอะไรปับ งงเหรองงเหรองงเหรอ สายฟ้าแม่งผ่าลงมาอย่างเท่ เราลองดูมุมมุมมองที่สองดูสิมุมมองที่สามสิ มา อี ไลก้า ไลก้านะ ไลก้าเกินโอเคส่วนต่อไปเป็นของดาบที่มีชื่อว่า มิสุครับผมมาเถอะเจ้าดาบมิสุ เขาจะพาแกไปโลกหน้า มีการรีว่ะมีการรีว่ะ เอาตัวสั่นว่ะตัวสั่นตัวสั่นอู้ เฮ้ยคืออะไรอะ ลองใหม่นะผมลองใหม่ลองใหม่ ฟุ่มมีการตัวสั่นผมมีการตัวสั่นตัวสั่นเป็นไข้ครับผมอือหือต้องการเครื่องวัดไข้ไหมครับผมต้องการต้องการไหม ต้องไม่ต้องการแล้วเครื่องวัดไข้เนี่ยเออ นี้ยังโหดเลยตอนล่าถูกใจสิ่งนี้ โคตรเท่มาดิ โอเคดาบไปส่วนดาบนี้ผมดาบนี้ผมน่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับผมนี่ stop น่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับผมนี่ดูนะ ฟึบไลกาด นี่ถึงจะไม่แรงก็เถอะ นี่ มาดิ มีความแบบไฟรอบตัวคนดู นี่ นี่ ไลกาด ไลกาดจีด โคตรเท่อะคนทำแม่งก็ขยันเกินอ่ะแม่งโคตรเท่เลยให้สิบเต็มห้าเลยรอเล่นเล่นให้สิบเต็มสิบเลยแล้วแม่งก็เต็มร้อยไปเลยโอเคซุมมาส่งดาบคาเซ่ผม อู้ อู้ดาบแห่งลมว่ะ เอาเรื่อง นี่มาดิมาดิ มาดี มาดี มาดีเพิ่งลมหรือระเบิดวะเนี่ยโคตรแรงยังไม่ตายหรอยังไม่ตายหรอเจ้าหนู เดี๋ยวจะช่วย เดี๋ยวจะช่วยให้ตายโอเคดาบต่อไปเป็นของดาบ มูสีผม เฮ้ยผีเสื้อออกมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่ ว้าวโคตรโหดโอเคไปเซตต่อไปครับผมเป็นคงเป็นทรงของเอ้าฝนตกอีกแล้ววะโอเคเซตต่อไปเป็นเซตของเออคิเมะครับผม คิเมนโจได้คิเมนโจได้ ว้าวมีเสียง Ender Dragon ด้วยว่ะ มาดิ Ender Dragon อือหือ Ender Dragon พายลม อือ อืออือ อ้าวลูดปัตติโท คนดู ผมดึงกับหลุดเลยอะ โอเคผมจะไปตรงนู้นแล้วผม น่าจะเป็นเพราะผมด่ามันนะผมว่าจิมแมนโจไดนะผม <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถึงกับหลุดอะเออโอเคดาบต่อไปประสงค์ดาบที่มีชื่อว่าคิเมะปะวะหรือดาบนี้วะจิมแมนโจได เนี่ย เหมือนว่ามันเหมือนว่ามันผลักให้ศัตรูมันออกไปนะผมแล้วเราก็ติดเออติดติดติดอะไรเนี่ยเออเนี่ย พอยซอยเหรอเออเนี่ยยาพิษอะคนดูเออ คือไม่อยากใช้เยอะนะผมเดี๋ยวแม่งหลุดเหมือนเมื่อกี้นะครับผม โอเคคุณประสงค์ดาบที่ชื่อว่าคิเมะ คิเมะเคดะ ฝับอุ้ย อุ้ย ผายลมเหรอ นี่ผายลมมังกรว่ะ มังกรผายลมเฮ้ยก็มามาดิ ดอลล่าร์ดอลล่าร์ชอบ ดอลลาร์ชอบผายลม โคตรเท่โอเคส่วนผสมของดาบที่มีชื่อว่า อะไรเนี่ยคิเมะโอโตะ หุย หุยหุยโคตรแรงหุย อืม โอ้ถ้าตีธรรมดานี้อุ้ยตีธรรมดาก็เข้านะ สองครั้งแตกนะผม แบบนี้ล่ะแบบนี้ล่ะ แบบนี้ล่ะงงกันดิเอาตายหมดเลยเหรอเฮ้ย คนดูมันตายมันตายในพริบตาเลยอะดูนะ ดูดิ เหมือนว่ามันตีแล้วก็ teleport ตีแล้วก็ teleport ไปอีกที่นึงอะ โคตรโหดนะ โอเคส่วนผสมที่คาบปากของเจ้ามันชื่อตัวอะไรที่เป็นผู้หญิงอะไอ้คนดูใครรู้คนดูน่าจะรู้นะผมใครที่ดูนะ มา อู้น้ำลายอะคนดูแล้วก็วิ่งเร็วนะผมบูม ยาวว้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 าวเคยเห็นบอลเดอร์แฟตว้าวมาดิ พลลมมังกร อู้ ได้ยินเสียงไหมแปะเหมือนเสียงตดแหละ แปะ แปะ โคตรชอบเลยมันเสียงสลามเลย นี่นี่ โอเคส่วนผสมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โซ คืออะไรอ่ะนี่ผมไม่รู้นะครับผมว่ามันคืออะไรนะผมกินได้ไหม กินไม่ได้ครับผมโอเคส่วนผสมจากที่ว่านิติผมมีการชาร์จว่ามีการชาร์จ มีการโต๊ะสั้นมาสงสัยเป็นไข้ อ้าว เอ้า ตีก็ไม่เข้าวัดปล่อยพลังของแกออกมา คีเมนโจได้ เยอะมองหน้ามองหน้าหาเรื่อง ไม่มีอะไรอะโอเคนะเขาค่าเขาประมาณนี้แล้วผมคนดูมีตัวละครอีกไหมไม่มีนะครับผมส่งตัวละครนะ อืม ของเสริมก็ไม่ค่อยมีนะผมดาบก็มีส่งก็แค่ดาบนะครับผม ผมขอดูส่วนเพิ่มเอ้ยส่วนเสริมนะผมว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าผมโอเคถ้าที่ดูมานะผมไม่มีนะครับผมคิมิ คิเมะ นี่ยังไม่มีแล้วนะครับผมคนดู เห็นไหม โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วผมคนดูโอเคโอเคครับผมสำหรับใครชอบฝากใช้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเอาไปเจอคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอลาตัวไปกินขนมก่อนนะครับผมหิวเกิน บ๊ายบายครับผม บอม <coughs> โอ้ยเป็นไข้อยู่เลยคนดูยังไม่หายครับผมบ๊ายบายครับ